สบายดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิม ปากเซคือเก่าเด้อจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเด้อจ้า จ้า ปัจจุบันนี้สาวพิม ปากเซก็ทำงานอยู่เมืองไทยเด้อจ้า เป็นสาวลาวใต้ สาวนครปากเซ สาวแขวงจำปาสักเด้อจ้า จ้า คลิปนี้สาวพิม ปากเซกะสิออกมาขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง USA เนาะ กะเป็นน้าบ่าวบุญเนาะ ที่เพิ่นส่งกำลังใจมาให้สาวพิม ปากเซเนาะ เป็นรอบที่ 3 แล้วเนาะจ้า สาวพิมเองกะตื้นตันดีใจเนาะ แบบมันจุกเนาะ ตื้นตันดีใจเนาะ บ่เคยคิดเคยฝันว่าสาวพิมสิมีผู้ใหญ่เนาะ คอยส่งกำลังใจมาให้สาวพิมตลอดเนาะ กะส่งมาให้สามเทื่อแล้วเนาะจ้า กะสาวพิมก็ขอขอบคุณเนาะ ขอบคุณ ขอให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะ สิ่งที่เพิ่นให้สาวพิม ปากเซมาเนาะ สาวพิมกะขอให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะจ้า แล้วก็ขอขอบคุณเอื้อยแพรวานำเด้อจ้า ผู้เป็นสะพานบุญให้แก่น้องๆ เนาะ ที่เพิ่นติดต่อน้าบ่าวบุญได้เนาะ เพิ่นกะสิโอนมาให้น้องเนาะ แต่กะขอขอบคุณ กะขอให้ครอบครัวเอื้อยแพรวาจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อกะ สาวพิมเองกะตื้นตันดีใจเนาะ ก็ขอขอบคุณน้าบ่าวบุญหลายๆ เด้อจ้า จ้า น้าบ่าว คลิปนี้สาวพิมเองกะออกมาขอบคุณน้าบ่าวเนาะ กะเพิ่นให้กำลังใจมารอบนี้กะ 1,000 เนาะจ้ะ รอบก่อนกะ 1,000 เนาะ แล้วกะรอบทำอิด 2,000 เนาะ หลานกะกำลังสิไปกดมาเด้อจ้ะ น้าบ่าวบุญเด้อ เพราะว่าหลานกะเก็บไว้ในบัญชีเนาะ เพราะว่าเวลาเอื้อยแพรวาโอนมาให้เนาะ กะบ่ทันได้ไปกด แต่ว่ารอบนี้หลานกะไปกดออกมาไว้ เพราะว่าเวลาไปหาหมอเนาะ เพราะว่าสาวพิมหรือว่าหลานเนาะ เพิ่นก็นับถือสาวพิมเป็นคือหลานเนาะ สาวพิมเองก็ขอเอิ้นว่าหลานเนาะ หลานก็เลยไปกดออกมาเบิดทั้ง 4,000 น่ะเนาะ เพื่อสิเอาไว้ไปหาหมอ แล้วกะเก็บไว้เวลาสาวพิมฉุกเฉินเนาะ กับเวลาสาวพิมสิเกิดน้องเนาะ สาวพิมก็ต้องใช้เงินสำรอง ใช้เงินสำรองอีกเนาะจ้ะ เพราะว่าประกันสังคมจั่งไปเบิกนำหลังเนาะ ต้องใช้เงินก่อนเนาะ ตอนนี้กะสาวพิมกะไปกดมาเป็นจำนวน 4,000 เนาะ เพราะว่าสามรอบเนาะ รอบแรกน้าบ่าวบุญให้มา 2,000 เนาะจ้า หลานก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า กะรอบที่สองเนาะ น้าบ่าวเพิ่นก็ให้มา 1,000 จ้ะ รอบที่สามกะ 1,000 เนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นก็ให้กำลังใจน้องๆ ที่เฮ็ดยูทูบเป็นคนลาวเฮาเนาะ ที่มาทำงานในเมืองไทยเนาะ กะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะ น้าบ่าวบุญเพิ่นก็ให้กำลังใจน้องๆ อีกเนาะ บ่ว่าหลายๆ คนเนาะ น้าบ่าวเพิ่นให้กำลังใจเนาะ กะเป็นจำนวนเงินเนาะ สามเทื่อกะ 4,000 เนาะ หลานกะขอขอบคุณขอบใจน้าบ่าวบุญหลายๆ อีกรอบเด้อจ้า ที่เอ็นดูเมตตา สาวพิมพ์หรือว่าหลานคนนี้เนาะเพิ่นก็นับถือเนาะสาวพิมพ์ก็ขอเอิ้นชื่อนามตัวเองว่าเป็นหลานเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจได้เนาะ ก็ตื้นตันดีใจเนาะก็ เว้าหยังบ่ออกเนาะจ้ะที่แบบ บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าการเฮ็ด YouTube ก็สิมีแบบ ผู้เอ็นดูเมตตาผู้ให้กำลังใจเนาะก็พิมพ์เองก็ได้กำลังใจเนาะจาก ระบาบุญหรือว่าอะไรกำลังใจจากพี่ๆทุกคนเนาะที่ส่งมาให้เนาะก็ถ้าสาวพิมพ์เฮ็ดคลิป ยังผิดพลาดเนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็สิคอยเตือนคอยบอกเนาะสาวพิมพ์ก็สิเป็นคนที่แบบฟังเนาะเพราะว่าสาวพิมพ์เฮ็ดคลิปนี้ลงไปเนาะบางเทื่อก็เพิ่นบ่อยากให้เฮาเว้าเกี่ยวแก่กับบ้านเมืองหลายหยังเนาะสาวพิมพ์ก็พยายามออกบ่เว้าหลายเนาะก็ ฟังความผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะสาวพิมพ์เองถึงบอกว่าทุกคอมเมนต์เนาะสามารถคอมเมนต์ได้ สาวพิมพ์เองก็จะได้มาปรับปรุงตัวเองเอามา เรียนรู้เนาะบ่ว่าคอมเมนต์อะไรก็ตามเนาะสาวพิมพ์เองก็ ยอมรับ อ่านทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะคลิปนี้สาวพิมพ์ก็ ออกมาขอบคุณขอบใจ ลาบาบูนเนาะที่แบบ ส่งกำลังใจให้หลานคนนี้ตลอดเนาะเพิ่นก็บอกว่าใกล้สิคลอดเนาะเพิ่นก็สิให้กำลังใจหลานอีกเนาะจ้ะสาวพิมพ์เองก็ตื้นตันดีใจเนาะแบบ มันจุกในใจเฮาเนาะแบบ บอกบ่ถึงเนาะจากพี่ๆทุกคนเนาะก็ เพิ่นก็ส่งกำลังใจให้น้องๆลูกหลานหลายๆคนเนาะที่อยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวเนาะแล้วก็ เพิ่นก็สิให้คือแพรวาเนาะเป็นที่แบบโอนไปให้น้องๆแล้วก็ ฝั่งลาวเพิ่นก็สิมีอีกคนนึงเนาะอยู่ฝั่งลาวเพิ่นก็สิโอนไป ให้เขาแล้วก็ให้เขาโอนไปให้อีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณ แต่บ่าวหลายๆเด้อจ้ะสาวพิมพ์เองก็สิไปทำบุญใส่บาตรเนาะก็อุทิศบุญกุศลให้ย่า วาสนาเนาะวาสนาแล้วก็ผู้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะจ้ะ ย่าวาสนาเนาะแล้วก็ ผู้เพิ่นอยู่ ชลบุรีเนาะจ้ะแล้วก็ ย่าสไวทองเนาะผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะสาวพิมพ์ก็สิไปเฮ็ดบุญทำบุญให้เพิ่นเนาะไปใส่บาตรตอนเช้าเนาะ ย่าวาสนาแล้วก็ย่าสไวทองพรหมวิหารเนาะ นามสกุลเพิ่นเนาะจ้ะหลานก็สิไปทำบุญใส่บาตรให้ย่าเนาะให้เพิ่นดวงวิญญาณของเพิ่นเนาะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะก็ทั้งย่า วาสนานำเนาะแล้วก็ย่าสไวทองเนาะผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแม่นย่าสไวทองเนาะจ้ะย่าสไวทองพรหมวิหาร แล้วก็ย่าวาสนาเนาะจ้ะถ้าพิมพ์ก็สิเฮ็ด ทำบุญเนาะแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้ย่าทั้งสองเนาะผู้หนึ่งบ่ทันได้เสียชีวิตแต่สาวพิมพ์ก็สิอุทิศบุญกุศลให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะให้เพิ่นอยู่ นำลูกนำหลานเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรตลอดเนาะถ้า สาวพิมพ์มีโอกาสเนาะสาวพิมพ์ก็สิไป เยี่ยมยามหรือไปหาเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดธุรกิจอยู่ชลบุรีเนาะจ้ะเพิ่นก็สร้างธุรกิจอยู่ชลบุรีเนาะเป็นญาติของ น้าบ่าวบุญเนาะน้าบ่าวบุญก็แนะนำมาถ้าสาวพิมพ์ไป หรือมีโอกาสได้ไปชลบุรีเนาะก็ไปหาเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเนาะก็สิไปหาย่าเนาะแต่ย่าผู้หนึ่งเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะสาวพิมพ์ก็สิไปทำบุญใส่บาตรให้เพิ่นก็ คลิปนี้เนาะสาวพิมพ์ก็บ่มีหยังหลายเนาะออกมา ขอบคุณขอบใจเนาะและว่าบุญที่ให้ส่งกำลังใจมาให้สาวพิมพ์ปากเซเนาะก็โอนมาให้หลานสาวคนนี้3รอบเนาะก็เป็นจำนวนเงินก็4,000เนาะสาวพิมพ์เองก็ ขอขอบคุณ หลายๆเด้อจ้าบุญคุณนี่สาวพิมพ์ก็ บ่เคยลืมเนาะสาวพิมพ์ก็ขอบคุณเนาะก็ขอให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขอให้ครอบครัวเพิ่น มีโชคมีลาภแล้วก็พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อจ้าละบ่าวและหลานก็ตื้นตันดีใจเนาะเว้าหลายก็ หลานก็น้ำตาสิไหลเนาะก็ขอขอบคุณจากใจเนาะขอบคุณความเมตตาเอ็นดูสาวพิมพ์ปากเซคนนี้เนาะที่เพิ่นนับถือให้สาวพิมพ์เป็นหลานเนาะสาวพิมพ์ก็ไปกดออกมาไว้แล้วเนาะเงินเพราะว่าเอาไว้ไปหาหมอเนาะเวลาสาวพิมพ์ไปหาหมอฝากครรภ์เนาะก็ต้องใช้เงินสดจ่ายเนาะแล้วก็เก็บไว้เหลือก็สิเก็บไว้เกิดหรือว่าไว้คลอดน้องเนาะก็ต้องใช้เงิน สำรองจ่ายไปก่อนเนาะสาวพิมพ์ก็สิเก็บ ก็ เอาไว้ใช้เป็นการจำเป็นเนาะก็ที่เพิ่นให้มาสาวพิมพ์ก็เป็นคนที่แบบประหยัดเพราะว่ากว่าสิได้เงินมาทุกบาททุกสตางค์เนาะ ก็ สาวพิมพ์ก็ยังเฮ็ดงานอยู่หรือว่าหลานคนนี้ก็ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะก็ ฮู้ว่าเงินกว่าสิได้มาทุกบาททุกสตางค์มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะก็เลยแบบ หลานก็เลยบ่ได้กดออกมาเนาะเวลาละบ่าวให้มาเนาะก็ เก็บไว้เก็บไว้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ไปกดออกมาไว้เนาะก็เพื่อสิเอาไว้ไปหาหมอเนาะจ้ะ ก็คลิปนี้เนาะสาวพิมพ์ปากเซก็ถ้าเว้าหยังผิดพลาดประการใดไปเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะ ก็สิจบคลิปลงส่ำนี้เด้อจ้ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเอื้อยแพรวานำเด้อที่เป็นสะพานบุญให้น้องๆและก็ขอบคุณและบ่าวบุญหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจสองสาวพิมพ์ปากเซเด้อจ้าทุกกำลังใจของพี่ๆทุกคน มีค่าเนาะ มีค่าต่อสาวพิมพ์และก็ครอบครัวเนาะจ้ะพิมพ์ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้ะก็ขอให้พี่ๆทุกคนเนาะ มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดไปเด้อจ้ะก็ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวพิมพ์ปากเซเด้อจ้ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะก็ขอลาไปก่อนขอสบายดีสวัสดีจ้า